วันนี้มาทำอะไร
ประกวดพระ
ได้รางวัลเปล่า
ได้ที่สาม
อะไรดูดิ ช้าๆหน่อยเว้ยไอ้เหี้ย มาไงวะเนี่ย เป็นพระอะไร
พระวัดระฆัง
วัดระฆังโฆสิตาราม รุ่นปีพศ
อะไรวะ
รุ่นอนุสรณ์อะไร อนุสรณ์อะไร
นิยมพิมพ์นิยม
อนุสรณ์ปี 118 นะฮะ พิมพ์นิยมเนาะ
พิมพ์นิยม
อ่ะเดี๋ยวเปิดพระดีๆ เปิดพระดีๆส่องหน่อย
ในวันนี้ ซึ่งดำเนินงานโดยตั้ม
เปิดดีๆ ไม่ให้ตดแตกอะ มาดูเนื้อ อันดับที่ 3 นะ โอ้โห เป็นไงขออนุญาตพลิกหน่อย
สายฝนรักษาบุญ
สวยมาแต่ไกล โอ้โห เกือบแชมป์ เกือบแชมป์
ยอดรายได้ทั้งสิ้น2 ล้าน
ไม่ต้องพลิกหรอกไว้งั้นเดี๋ยวหล่น
400 บาท
ปิดก่อนปิดก่อน
โอเค
ได้ที่สามนะ
คณะกรรมการรับและ
ดูบรรยากาศบรรยากาศที่งาน
ขอบพระคุณท่านคณะผู้บริหาร ทุกท่าน และขอบ
อันนี้เป็นบรรยากาศแข่งประกวดพระเครื่องนะครับผม
ที่ได้ให้การสนับสนุน
วันที่ 9
งานนี้ด้วยดีตลอดมาจนกระทั่งสำเร็จลุล่วงนะครับกราบขอบคุณอย่างสูงโอกาสหน้าพบกันใหม่อีกครั้งหนึ่งครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ